ติ่งลุงตู่เหมือนกันลุงตู่ดีกับประเทศชาติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนผมเนี่ยเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่มาตั้งแต่ต้นเรื่องอะไรไหมเรื่องคนแม่งถ้าปฏิวัติแล้วเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติทำไมต้องเลือกเอาคนเช่นประวิตรวงษ์สุวรรณหรืออนุพงษ์เผ่าจินดามาร่วมเป็น3ปออยู่พรรคพลังประชารัฐสร้างพรรคประชารัฐขึ้นมาแล้วจู่ๆเอาสี่กุมารมานั่งทำปัญหาทางเศรษฐกิจกำลังจะไปได้ดีก็เสือกไปไล่เขาออกเพราะอะไรเพราะลุงป้อมอยากให้ออกลุงป้อมจะเอาตัวลูกน้องลุงป้อมเข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีไปดูท่านผู้ชมไปดู EC ที่แม่งชิบหายหมดแล้วตอนนี้ทุกวันนี้นี่คือสิ่งที่ผมตำหนิลุงตู่ทำไมผมวิพากษ์วิจารณ์ข้อบกพร่องไม่ได้หรือไงตอบคำถามผมตอบไม่ได้หรอกที่บอกทำไมต้องเอาอนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วก็ประวิตรวงษ์สุวรรณเข้ามาร่วมในการบริหารประเทศตอบไม่ได้ร่วมตั้งหลายปี8ปีจากเผด็จการจนกระทั่งมาเป็นประชาธิปไตยก็ยังดำรงตำแหน่งสำคัญที่ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งมากก็รักกันปานจะแหกตูดดมกอดกันชิบหายเลยเราเป็นพี่น้องกันเป็นทหารมาตั้งแต่หนุ่มโน่นนั่นเราไม่มีวันทิ้งซึ่งกันและกันมีหนำซ้ำลุงตู่ยังคนของตัวเองเข้าไปนั่งเป็นกรรมการบอร์ดปตท.เยอะแยะไปหมด8ปี9ปีลุงตู่อยู่ในอำนาจเนี่ยแก้ปัญหาจีนเทาหรือเปล่าก็ไม่ได้แก้เข้าใจยังฮะติ่งลุงตู่แล้วสิ่งที่ผมพูดนั้นคุณเถียงได้ไหมล่ะ